เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เดี๋ยวจะขอเปิดไพ่ออราเคิลให้ก่อน ตอนนี้ ความรู้สึกของเขาถึงคุณนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังเพจปลอมด้วยนะคะ ก๊อปรูปไปแล้วไปสร้างเพจแล้วแอดแฟนเพจไปนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ หมอโบไม่เคยแอดหาทักหาหรือว่าชวนดูดวง ชวนลงทุน ชวนเล่นเกมอะไรเลย ก็ต้องแบบเอาตัวรอดนะคะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะ ใบแรก I wish you understand how I feel ไม่รู้แหละ คิดถึงใคร ตอนนี้เขาหวังว่าคุณน่ะคงจะเข้าใจกับสิ่งที่เขารู้สึก เขาหวังว่าคุณจะเข้าใจอะความรู้สึกของเขา The stress from this is draining more นะ draining me นะคะ เหมือนพวกคุณมีจังหวะ hard time ในชีวิตนะ แล้วเรื่องที่มันกดดันนะคะ มันทำให้ตัวของเขาอะเหมือนความเครียดจากสิ่งนี้ที่เพิ่งเจอมาเนี่ย ที่เพิ่งมีประเด็นกันมาเนี่ย มันทำให้เขาหมดแรงค่ะ ทำไมอ่ะ <laughs> We still have things to resolve and discuss นะคะ คุณและคนคนนี้คือยังไม่ได้จบยังไม่ได้สิ้นหรอก เห็นไหม unfinished business หมายถึงว่าเรายังต้องมีเรื่องที่ต้องแก้ไขหรือว่าหารือกันนะคุณอาจจะไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเขาหรือว่าทะเลาะกัน ตอนเนี้ย แต่มันแบบ มันต้องมีเรื่องที่ต้องแบบทำด้วยกันอยู่ มันต้องมีเรื่องที่ต้องคุยกันนะ ถึงความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์มันจะแบบไม่ work อะแต่มันยังมีค้างคา อย่างเช่นการงานที่ทำร่วมกัน สิ่งของที่อยู่ในบ้าน สัตว์เลี้ยง ครอบครัว บริวาร ลูก อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ example นะ โอเค มาดูพลังงานของความสัมพันธ์คุณหน่อยสิ โอ้ เหนื่อยนะคะ ต่างคนต่างเหนื่อยอะ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ทุ่มเทมาได้ระดับหนึ่ง แต่มันก็เหนื่อยอะค่ะ แล้วก็มีการตัดสินใจนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังแบบกังวลหรือเขากำลังเผชิญอยู่หรือเปล่า หนึ่งในนั้นมีเรื่องของความมั่นคงทางการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง การแก้ไขปัญหานะคะ แล้วก็คือหมอโบรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันชัดเจนแล้วว่าคุณน่ะอยากมีเขาหรือเปล่า เขาอยากมีคุณหรือเปล่า คุณได้คำตอบแล้วนะ เหมือนตัดสินใจอะมาถึงจุดที่ต้องตัดสินใจแล้วเห็นคำตอบเรียบร้อยแล้ว คุณเห็นคำตอบนั้นเรียบร้อยแล้วคำตอบมันเกี่ยวกับความมั่นคงค่ะ คำตอบของคุณมันเกี่ยวกับความมั่นคง มาดูเขาคนนั้นของคุณเป็นยังไงที่คุณถามถึงใจเขาก็ออกแล้วเหมือนกันนะคลิปนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่มีประเด็นมีปัญหานะ ใจเขาก็ออกใจเขาอยาก move on เหมือนกันนะคุณ มันเบื่อค่ะ มันเบื่อ เบื่อสถานการณ์เบื่อ คือมันมี toxic เกิดขึ้นแหละ มีบางอย่างที่เขาไม่บอกคุณคุณไม่บอกเขาแล้วใจมันออกจากกันนานแล้วอะ Page of Cup คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณหรือหน้าอ่อน เขาคนนี้ ช่วงนี้นะคะใจเขาออก เบื่อ แล้วก็มีความลับ นะคะ เหมือนเขา บางทีเขาก็ยังสับสนอยู่ว่าเขาอยากมีคุณหรือเปล่า หรือว่าหมอบัวไม่รู้ว่าเขาแอบคุยกับใคร หรือว่าเขาอาจจะ เซอร์ไพรส์กับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ นะถ้าไม่ใช่ว่าเขามีใครนะคะเขาเซอร์ไพรส์กับความสัมพันธ์ของคุณว่าทำไมคุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ มันเป็นเซอร์ไพรส์อะว่าเฮ้ยทำไมมันมาเปลี่ยนได้ขนาดนี้คือเธอไม่สนใจใยดีฉันเลยอะประมาณนี้นะคะขอดูพลังงานคุณที่มีกับเขาหน่อย คุณก็ชัดเจนแล้วค่ะ ตัวคุณเองก็ชัดเจนแล้ว คุณรู้คำตอบของตัวเองแล้วว่าคุณต้องการอะไร แล้วคุณก็รู้ด้วย นะคะว่าเขาเป็นยังไงคุณมีเซนส์รับรู้ได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องพูดก็แบบว่าอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่อ่ะ มันเบื่อแล้วอะความสัมพันธ์มันแบบมันน่าเบื่อไปแล้วนะคะอย่างที่บอกอะที่ยังคุยกันอยู่ที่ต้องแบบได้ฝืนทนเห็นหน้ากันอยู่เพราะมันมีบางอย่างที่ยังไม่ได้จบยังไม่ได้เคลียร์ขอดูแนวโน้มหน่อยค่ะ ถ้าคลิปนี้ไม่ใช่ประเด็นที่เปิดขึ้นตอนแรกแสดงว่าคลิปนี้ไม่ใช่เมสเสจคุณไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะผ่านไปเลย เมื่อกี้ว่าอะไรนะเมื่อกี้ดูอะไรนะ <laughs> ขอดูตัวของคุณหน่อยนะคะ คุณ เป็นยังไง คุณก็ผิดหวังนะ คือมันเหมือนแบบ มันหาข้อดีอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณอยากไปต่อ คุณอยากแบบเจอเรื่องดีๆ เจอเหตุการณ์ที่ดีๆ นะคะ ที่ผ่านมากับคนคนนี้มันมีแต่เรื่องหดหู่ นะคะ แต่ก็ไม่เคยที่จะแบบ ปรับตัวได้สักทีอ่ะ ไม่เคยที่จะปรับตัวเข้าหากันได้เลย มันคือมีเหมือนไม่มีอะค่ะ มันเหงาอะเหมือนคุณนึกถึงบางสิ่งที่ขาดหายแล้วมันไม่ได้มีในเขาคนนี้ คือเอาตรงๆคุณรู้แล้วว่าเราไม่ใช่สำหรับเขา เขาไม่ใช่สำหรับเรา ไม่ใช่ความผิดคุณ ไม่ใช่ความผิดเขา นะคะ แต่คุณชัดเจนกับความต้องการของคุณแล้ว คุณรู้ความจริงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูว่า แนวโน้มเขาจะเอายังไงกับคุณนะ อย่างที่บอก นะคะ บางเรื่องมันยังตัดไม่ขาด มันยังมีบางอย่าง เขาก็ยังอยากได้กำลังใจ เขายังอยากแบบ ยังอยากที่จะรักษาแผลอยู่ เห็นไหม ถึงมันเจ็บแต่ก็ยังอยากที่จะรักษามัน เหมือนเขาก็แบบไม่มีทางเลือกอะคุณ เขาเองก็ไม่มีทางเลือก ใจเขาก็ broken heart ใจคุณก็ broken heart ต่างคนต่างไม่มีความสุขอะ ขอ how to หน่อยนะคะ how to บางคนอะมันเกี่ยวข้องกับที่อยู่ที่อาศัยบ้านครอบครัว ความสุขค่ะ มันขาดความสุข มันขาดการปรับความเข้าใจกัน มันขาดการปรับความเข้าใจ มันขาดการแบบเติมเต็มขาดกำลังใจให้กันค่ะ ปล่อยไว้นาน นี่คือ how to นะคะ คำมั่นสัญญา ผิดคำมั่นสัญญานะคะ ก็ ไม่รู้จะว่ายังไงอะเรื่องความรักเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนที่สุดแล้ว เพราะว่าอารมณ์คนเราอะมันเปลี่ยน สิ่งที่คุณต้องโฟกัสตอนนี้คือตัวของตัวเอง ในเมื่อรู้ความต้องการของตัวเองแล้วนะคะ ก็เขาเรียกว่าทำยังไงก็ได้ที่ ไม่ให้ตัวเองมีความทุกข์ นะคะ ถ้าทำไม่ได้ คือมีความสุขไม่ได้ก็ขอให้ทุกข์น้อยที่สุดตอนเนี้ย นะคะ แล้วก็ไม่สร้างความบาดเจ็บหรือเจ็บปวดให้ใคร นี่ก็เป็น guideline ตอนนี้นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ love ๆค่ะ